พนักงานสร้างภาพมาแล้ว พนักงานสร้างภาพมาแล้ว
ลงเลย ลงจากรถซะก่อน ตัวลงไป
เองปล่อยไว้ก่อนเชือกนะ
ผมจวงไว้แล้ว
ระวัง ระวังเด้อ ระวังเด้อ แองมาแม่แอง
มาลูกมา
โอ้ ระวัง ระวัง
ชีวิตตัวนี้เลยดิ ลงใส่ฝาไทยเลย เออ ลงใส่ฝาแล้วก่อน ลงเลย
ขึ้นมา
เออ
เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว โอ้ พนักงานยกนี่แข็งแรงบ่ค่อยเนาะ
เอาลงหลัง
ลงทางพุ่นก็ได้มั้ย
เอาลงทางหลังก็ได้ เอา เดี๋ยวลงทางกลางก็ลง
ระวังเด้อพ่อใหญ่
เอาตัวนั้นลงตั้งลงก่อน เอาได้ เอาได้ เอาไปเลย
โอ้ โอ้ ระวัง
ลงก่อน หงาย หงายเพื่อไป เออ
เออ เรียบร้อย อันที่สอง
เดี๋ยว ใจเย็น
การ
มันงานเบาได้นี่
หนักแล้ว
มันงานเบา
แต่เขายกสองอันนี่น้อย อันก็ไปกุ้งก็ยังหนักว่าซะก็เด็กหน่อย
ปล่อยแล้ว
มาทางนี้ เออ เอา
ปล่อย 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 ปล่อย
ปล่อยลงเลย
ปล่อยลง วางลง
วางลงเลย ระวัง
เออ แหละ เอาเรื่องไป
มันสิตีหน้าเธอได้หนุ่มเด้อล่ะ ระวังขาเตียงตีหน้าเด้อ เฒ่าก็แข็งแรงเนาะว่าติ
แล้วย้อนผู้เฒ่านี่
แล้วย้อนผู้เฒ่าแล้ววะ
มันธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาเด้เนี่ย
ใครกี่ว่าง
เก็บซะตัวนี้ มันสิเกียงตัวสวย
เนี่ย สวย
ไอ้แองเอ้ย
เบิ่ง อบต. แอง
มันเลย มีเสียงมันดู
บ่ บ่ บ่
ระวังมือเด้อ
ตีกระสอบให้แม่
ญาติรวบตี
เฮ็ดหยังกันล่ะนี่ ตีสุบยัดปะเนี่ย
สองเนี่ย สองเนี่ย ตีทั้งตีทั้งสุบทั้งยัด
บ่แล้วง่ายเด้ ต้องเอาส่วนนี้ก่อน บาดนี้ เออ นี่แหละ เอา มาจากฝั่งนี้ มาจากนี้ บ่ ไม่ได้ ไม่ได้ สิฝาก